สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้คิมหันต์พามาอัปเดตราคารถแทรกเตอร์มือสองกันนะครับ เข้าใหม่ล่าสุดนะครับ ก็ตามใบเสนอราคาก็ ประจำเดือนตุลาคมนะครับ วันที่ 10 เดือนตุลาคมนะครับ ก็ตอนนี้ ไม่ค่อยมีเวลานะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ ที่บรรยากาศอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาไม่ค่อยได้เดินดูรถเท่าไหร่นะครับ ก็ช่วงนี้ส่งมอบรถบ้างเก็บเอกสารบ้างนะครับ ก็หลายอย่างเลยนะครับภาระหน้าที่เยอะมากครับช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูราคารถมือสองกันนะครับ ระหว่างที่รอกินข้าวนะครับ วันนี้ก็แวะกินข้าวก็ ว่างพอดีนะครับ ระหว่างที่รอกับข้าวรออะไรก็เดี๋ยวเรามาดูราคารถมือสองกันนะครับอ้าวโอเคนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เรามาดูรถคันแรกกันนะครับ คันแรกนะครับก็จะเป็น คันนี้ยังอยู่เหมือนเดิมอยู่นะครับคันนี้ยัง 2-3 เดือนแล้วนะครับ ก็จะเป็น 6095B นะครับ577 ชั่วโมงนะครับ ตัวรถ ชุดดันดิน่า นะ ราคานี่ 1,495,000นะครับ ราคาก็ยังสูงอยู่ รถใหม่นี่ 1,390,000นะครับ ใช่ไหมนี่ไม่ใช่สิ รถตอนเป็นรถใหม่ 1,910,000ครับ ตอนเป็นรถใหม่ 1,910,000ตอนนี้เหลืออยู่ 1,495,000นะครับ อุปกรณ์ก็มีชุดดันดิน่านะครับ ผานพวนที่ไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่านะครับ เห็นลงเลขศูนย์ไว้นะครับ โอเคครับกับ 95B 577 ชั่วโมงนะครับ เป็นตู้แอร์ด้วยนะครับตัวนี้อ่ะข้ามไปครับ มาดูคันที่2กันนะครับ คันนี้ คิดว่าน่าจะคิมหันต์เองนะ น่าจะขายไปแล้วนะครับ อ่ะ เรามาดูเลขชั่วโมงกันนะครับ 5050D นะครับ 1,860 ชั่วโมงนะครับ มีชุดดันดิน่าผ่าน3โรตารี่นะครับ ขาย 517,000 นะครับ คันนี้คิมหันต์ขายสุดไปแล้วนะครับ อ่ะข้ามครับข้ามข้าม มาดู 5050D คันหนึ่งครับ 5050D คันนี้นะครับ 1,537 ชั่วโมง มีชุดดันดิน่าแล้วก็ผ่าน5นะครับ 1,537 ชั่วโมงชุดดันดิน่าผ่าน5ราคาขายอยู่ที่ 517,500 นะครับ แล้วก็ราคาตอนเป็นรถใหม่นี่ 817,500 นะครับ ตัวนี้ก็ลดแค่ 1,537 ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวมาดูคันถัดไปครับ คันถัดไปนะครับ 3036E นะครับ มีแต่ชุดดันดินหน้านะครับ 3036E ตัวนี้ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ 556 ชั่วโมงนะครับ 556 ชั่วโมง มีชุดดันดินหน้าอย่างเดียวเลย ตัวนี้ขายอยู่ที่ 437,500 นะครับ ราคาตอนเป็นรถใหม่นี่อยู่ที่ 529,000 นะครับ ข้ามไปครับคันนี้ 36 แรงมีแต่ชุดดันหน้านะครับ เอามาดู 5050D คันหนึ่งครับ 5050D คันนี้ 2,472 ชั่วโมง มีชุดดันดินหน้า ผานพรวน จอบหมุน คันนี้ขายแล้วครับ คันนี้ขายแล้ว คันนี้คิมหันขายไปแล้ว ข้ามครับ คันนี้ขายไปแล้วนะครับ ขายไปแล้ว สวยเลยครับคันนี้ รอชมคลิปครับ คันนี้สวยเลย ขายไปแล้ว อ่ะ มาดู 5045D ครับ 5045D นะครับ มี ชุดดันดินหน้า ผานพรวน แล้วก็โรตารี่นะครับ 5045D คันนี้ 886 ชั่วโมงนะครับ 886 ชั่วโมง ชุดดันดินหน้าผานพรวนโรตารี่ ราคาขายอยู่ที่ 575,000 ราคาตอนเป็นรถใหม่อยู่ที่ 777,000 นะครับ 886 ชั่วโมงนะครับ อุปกรณ์ 3 ชุด 45 แรงไม่มีเทอร์โบ โอเคครับ มาดูคันนี้ต่อนะครับ 45 แรงเช่นกันนะครับ ตัวรถเปล่าๆนะครับ ตัวรถเปล่าๆ 335 ชั่วโมง คันนี้ก็ยังอยู่ครับ ยังอยู่ คันนี้ก็ 3 เดือนละนะครับ 3-4 เดือนละ ขาย 460,000 ครับ ตัวรถเปล่าๆนะครับ 335 ชั่วโมง ตอนเป็นรถใหม่นี่ 770,000 บ้าบอนะครับ ขายตอนเป็นรถใหม่ราคามันแพงเกินนะครับ ไม่รู้มันแพงได้ยังไงนะครับ รถคันนี้ไม่ได้อยู่กับคิมหันนะครับ ราคาตอนเป็นรถใหม่ 770,000 บ้าบอนะครับ มันแพงมากครับ ถ้าเป็นรถใหม่ตัวรถเปล่าๆมันต้อง 640,000 ครับ อันนี้มันขายได้ยังไงครับ 770,000 นะครับ แล้วตอนเนี้ยมันเหลือแต่รถเปล่าๆ ไม่น่าซื้อครับ บอกเลยอันนี้ <laughs> อ่ะ มาดู 5045D คันหนึ่งนะครับ ตัวนี้ 3,773 ชั่วโมง โอ้ เยอะครับ เยอะ อุปกรณ์ 3 ชุดนะครับ ชุดดันดินหน้า ผาน6โรตารี่นะครับ ก็น่าจะยับเยินอยู่นะครับ ถ้าดูจากชั่วโมงนะครับ ขาย 322,000 นะครับ ตอนเป็นรถใหม่นี่ 831,500 นะครับ อ่ะ ก็ เอา รถคันนี้ 3,773 ชั่วโมง ผ่านไปครับ ผ่านไป อ่ะ มาดู 95B คันหนึ่งครับ ตัวนี้เป็นตู้แอร์เหมือนกันนะครับ มีชุดดันดิน่าแล้วก็ผานบุกเบิกนะครับ ผาน3ไม่ขึ้นเลขชั่วโมง คันนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมครับ ขาย 1,200,000 นะครับ ตัวนี้ถ้าเป็นรถใหม่นี่ 1,800,000 นะครับ เอาข้ามครับ มาดู 55E คันนี้ครับมีชุดดันดินหน้ามานะครับ 2,400 ชั่วโมงตัวนี้น่าสนอยู่ครับ เพราะราคาขายแค่ 575,000 นะครับ55 แรงนะครับมีชุดดันดินหน้า 2,400 ชั่วโมงนะครับ ขาย 575,000 ราคาตอนเป็นรถใหม่ใน 879,000 นะครับ ถ้า FC ท่านใดนะครับหรือท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจรถคันไหนนะครับ แจ้งเลขชั่วโมงมานะครับเดี๋ยว คุยกันหลังไมค์นะครับว่าอยากได้ ราคาเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับต่อรองได้ทุกคันครับเงินสดเงินผ่อนได้หมดเลยนะครับดาวขั้นต่ำก็ 20% นะครับ เบอร์โทรคิมหันจะอยู่ข้างล่างคลิปนะครับโอเคครับเรามาดูคันต่อไปครับ 5075E 75 แรงม้าตัวรถกับใบมีดนะครับคันนี้ขายไปแล้วครับคิมหันขายอีกแล้วนะครับคันนี้ข้ามครับคันนี้ขายไปแล้วข้ามนะครับ มันใบเสนอราคายังมีรถเก่าๆนี่มีเยอะอยู่นะครับรถบางทีรถขายไปแล้วก็ยังมีอยู่ในนี้อยู่นะครับต้องลองโทรมาปรึกษาก่อนนะครับว่ามันจะเหลือหรือเปล่าอะไรยังไงนะครับเอาเรามาดู 76E นะครับ 5076E 5076E คันนี้นะครับมี ชุดดันดินหน้า ผานบุกเบิกนะครับแล้วก็ผานพรวนนะครับ ชุดดันดินหน้าผานบุกเบิกผานพรวนคันนี้แค่420 ชั่วโมงนะครับไอ้ทำไมชั่วโมงมันน้อยจังนะครับ 76E ด้วย4สูบนะครับไม่มีเทอร์โบนะครับ โอ้ราคาก็ <laughs> เบียดเบียดของใหม่อยู่นะครับ ราคาขายนะ1,127,000นะครับ1,127,000ราคาตอนเป็นรถใหม่นี่ถ้ารวมอุปกรณ์ทั้งหมดเนี่ยมันจะอยู่1,325,000นะครับ1,325,000ตอนนี้เหลืออยู่แค่1,127,000ก็ ราคาก็ลดลงมาก็ 200,000 กว่าอยู่นะครับ200,000 200,000แต่ถ้าคันนี้ต่อรองได้นะครับเดี๋ยวคิมหันจัดการให้นะครับ 76E นะครับ4สูบอ่ะเรามาดูอีกคันหนึ่งครับ 5050D ช่วงนี้ 5050D เยอะนะครับ บางคนยังสงสัยว่าทำไมมันเยอะจังเลยก็เพราะว่าปีที่แล้ว 2-3 ปีที่แล้วขายไปเยอะครับ อย่าลืมนะครับว่า 5050D เนี่ยเป็นรถยอดนิยมนะครับขายดีมากครับ แล้วทำไมมันยึดเยอะมันพังหรือเปล่ามันมีปัญหาหรือเปล่าไม่ใช่ครับ เศรษฐกิจอย่างนี้ครับผมอะไรที่เป็นหนี้สินเราก็เอาออกก่อนนะครับลูกค้าหลายท่านก็เป็นอย่างนี้แหละครับอะไรที่เป็นหนี้สินเราออกก่อนนะครับส่วนไอ้ที่เป็นทรัพย์สินก็เก็บไว้ก่อนนะครับส่วนหนี้สินเนี่ยตัดได้ตัดออกก่อนนะครับอ่ะ ไม่เสียเวลาครับเรามาดูนะครับ567 ชั่วโมง 5050D มีชุดดันดิน่าแล้วก็ผาน6นะครับ อุปกรณ์2ชุดเองนะครับชุดดันดิน่าผาน6 557 567 ชั่วโมง ชั่วโมงน้อยๆครับรถใช้งานประมาณ 6-7 เดือนนะครับ ราคาตั้งขายอยู่ที่ 632,500 นะครับยังถือว่าแพงอยู่ซื้อกับคิมหันเดี๋ยวถูกกว่านี้ได้อยู่นะครับ ตอนเป็นรถใหม่นี่ 787,000 นะครับ คุณคันนี้คุยกับคิมหันได้ครับไม่มีปัญหานะครับ เอาเรามาดู 5050D อีกคันหนึ่งครับเยอะครับช่วงนี้701ชั่วโมงนะครับ มีชุดดันดินหน้าแล้วก็โรตารี่นะครับชุดดันดินหน้าและโรตารี่นะครับไม่มีผานนะครับคันนี้701ชั่วโมง ราคาตั้งขายอยู่ที่ 632,500 นะครับแพงอยู่นะครับแพงอยู่นะครับราคารถใหม่อยู่ที่ 799,500 นะครับ799,000 นะครับ ตัวนี้ ถ้าเป็น คิมหันจะขายอยู่สัก 500,000 500,000 570,000 นะครับ 570,000 570,000นี่ถือว่ารับได้นะครับ701ชั่วโมง แต่ถ้า 630,000นี่แพง นะครับแพงแพงจริงๆไม่ไหวครับราคาแพงไป เอาเรามาดู 95 ไม่แน่ใจว่าเป็นตู้แอร์หรือเปล่านะครับรถแค่39ชั่วโมงนะครับ 95B นะครับเพราะไม่มีขึ้นคำว่า cab นะครับเป็น 95B นะครับอันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นตู้แอร์หรือเปล่าน่าจะเป็น 95 ธรรมดานะครับไม่มีตู้แอร์นะครับ ตามข้อมูลนะครับตามข้อมูล ขาย 1,600,000 นะครับ รถตกตัวรถเปล่าๆ39ชั่วโมงขาย 1,600,000 นะครับรถใหม่ 1,750,000 นะครับ ตัวนี้ต้องมีตู้แอร์สินะครับแต่ไม่ได้ลงไว้ในนี้นะครับว่าเป็นแอร์ไม่แอร์นะครับ มันเป็นตู้แอร์ครับ95คันนี้39ชั่วโมง ตัวรถเปล่าๆขาย 1,667,000 นะครับเอา ข้ามไปครับของแพงเราไม่คุยนะครับ มาดู 36D นะครับคันนี้ ชุดดันดิน่าผานตวนนะครับ ชั่วโมงไม่ทราบครับไม่ขึ้นเลขชั่วโมงอีกแล้วนะครับ คันนี้ขาย 375,000 นะครับ รถใหม่นี่ 605,000 เลยนะครับถ้าเป็นรถใหม่คันนี้ขายแค่ 375,000 ตัวรถ แล้วก็ ผาน5ครับตัวรถและผาน5ตัวรถด้านหน้าและผาน5ครับอุปกรณ์2ชุดนะครับตัวรถด้านหน้าผาน5 36แรง ตัวนี้น่าจะเป็นคานหน้าเล็กอยู่นะครับคานหน้าเล็กไม่ใช่คานหน้าใหญ่นะครับถ้าไม่มีปัญหาเรื่องว่าไอ้คานหน้ามันเล็กมันใหญ่นะครับก็คันนี้ก็ซื้อขายได้ครับ 370,000 นะครับ รถ ชั่วโมงไม่ทราบนี่แหละปัญหาไม่รู้ว่าใช้ งานมาเท่าไหร่นะครับเอามาดู คันนี้กัน 55E ครับผม มาดูคันนี้กันครับ 5055E นะครับคันนี้ 1,580 ชั่วโมง คันนี้น่าสนครับคันนี้น่าสนดี 1,580 ชั่วโมงชุดดันดินหน้าแล้วก็ผาน3ครับ คันนี้น่าสนเลยชุดดันดินหน้าผาน3 1,580 ชั่วโมงก็ถือว่าไม่เยอะครับชั่วโมงการทำงานไม่เยอะนะครับ ไม่ต้องสนใจมือข้างๆนะครับ <laughs> มีมือข้างๆกำลังกินข้าวอยู่นะครับเรามาดูเรื่องราคารถกันนะครับ เรามาดูเรื่องราคารถกันนะครับเดี๋ยวผมก็จะกินข้าวเหมือนกันแหละ 1,580 ชั่วโมงนะครับ ชุดดันดิน่าผาน3ราคาตั้งขายอยู่ที่ 575,000 คันนี้ถูกครับคันนี้ถูกอยู่ถูกเลยแหละนะครับ ราคาตอนเป็นมือหนึ่งนี่972,800นะครับ972,800เอ้ย972,800เลยนะครับ ตัวนี้ชั่วโมงก็ไม่เยอะนะครับ 1,500 เองนะครับ อ่ะ เรามาดูอีกคันหนึ่งครับ 5050D ครับชุดดันดินหน้า ผานพรวนแล้วก็โรตารี่นะครับ 1,044 ชั่วโมงนะครับ 1,044 ชั่วโมง คันนี้ขาย 69,500 ครับแพงอยู่ครับแพงอยู่แพงอยู่แต่ต่อรองได้ครับทุกคันต่อรองได้นะครับ 1,044 ชั่วโมงอุปกรณ์3ชุดชุดดันดิน่าผานพรวนโรตารี่นะครับ ราคาตอนเป็นมือหนึ่งเนี่ย 826,000 เลยนะครับราคาตอนนี้เหลืออยู่ 609,000 แพงครับ อ่ะ เราดูคันถัดไปครับ 5050D ครับ 1,697 ชั่วโมงนะครับ 1,697 ชั่วโมง ก็มีชุดดันดิน่าผานพรวนแล้วก็โรตารี่นะครับ ชุดดันดิน่าผานพรวนโรตารี่ราคาตั้งขายอยู่ที่ 575,000 นะครับราคาตอนเป็นมือหนึ่งอยู่ที่ 840,000 นะครับ คันนี้ก็สวยนะครับ 1,697 ชั่วโมง นะครับคันนี้ต่อรองได้ครับ เอาเรามาดูคันถัดไปครับ คันถัดไปครับ 5050D เช่นกันครับ691 ชั่วโมงนะครับมีชุดดันดินหน้าแล้วก็ผาน3นะครับ ชุดดันดิน่าและผาน3นะครับที่แรก ขอเบียร์อีกหน่อย ก็ คันนี้691ชั่วโมงตั้งขายอยู่ที่ 690,000 นะครับ ราคาสูงอยู่นะครับราคาสูงอยู่เป็นแค่ 5050D เองนะครับขายอย่างกับ 5055E เลยนะครับแพงครับคันนี้ยังแพงอยู่แพงเลยแหละนะครับ ปกติคิมหันจะขายถูกกว่านี้ไงนะครับเรื่องของเรื่องมาตรฐานที่คิมหันขายเนี่ยมันจะถูกกว่านี้นะครับ แต่คราวนี้ก็ต่อรองได้ตามมาตรฐานที่คิมหันเคยขายนะครับ รถใหม่ถ้าเป็นรถใหม่ในคันนี้ 77,600 776,000 นะครับ 776,000 เหลือ ราคาตอนนี้อยู่ที่ 690,000 ลงมาไม่เยอะครับลงมาไม่เยอะอย่างน้อยๆลงมาสักแสนเนี่ยน่าลุ้นครับอันนี้ลงมาแค่ 80,000 เอง อ่ะเรามาดู 3036E ครับ 3036EN นะครับเป็น EN นะครับเป็นรถเล็กเข้าร่องอ้อยนะครับ 1,800 เอ้ย186 ชั่วโมงนะครับโทษทีนะครับ186 ชั่วโมง 3036EN นะครับขายอยู่ที่ 412,500 นะครับ ราคาตอนเป็นรถมือหนึ่งรถใหม่เนี่ย 489,000 ตัวนี้น่าจะได้โครงกันอ้อยมาอยู่นะครับอยากให้ได้นะครับอยากให้มีคันนี้รถไม่ได้จอดอยู่กับผมครับก็เลยไม่ค่อยทราบข้อมูลเท่าไหร่เอามาดูคันนี้กันนะครับรถคันนี้ก็ไม่ได้จอดอยู่กับผมอีกนะครับ 5050D 922 ชั่วโมง มีชุดดันดินหน้าแล้วก็ผานบุกเบิกนะครับ922 ชั่วโมงชุดดันดินหน้าผานบุกเบิกนะครับราคาตั้งขายอยู่ที่ 69,500 นะครับราคาตอนเป็นรถมือหนึ่งเนี่ย 778,000 แพงอยู่ครับ แพงอยู่ มาดู 5045D ครับคันนี้379 ชั่วโมงโอ้ชั่วโมงน้อยดีครับ สวยเลย379 ชั่วโมงมีชุดดันดินหน้า ผานพรวนแล้วก็โรตารี่นะครับรถใหม่ๆเลยครับยังไม่ช้ำนะครับ ขายถูกครับคันนี้รีบเลย 577,000 ครับขายถูกมากๆครับตอนเป็นรถมือหนึ่งนี่800,000นะครับ800,000 800,000 800,000 ประมาณ 820,000 ด้วยแหละนะครับ โอ้ยขายแค่ 575,000 นะครับ รถ379 ชั่วโมง โอ้มันถูกกว่ารถใหม่ตั้ง 200,000 กว่าๆครับ ถ้าเป็นรถ คันนี้อยู่กับคิมหันเดี๋ยวคิมหันจะพาไปดูนะครับเดี๋ยววันหลังพาไปดู379 ชั่วโมงนะครับท่านใดสนใจทักมาเลยครับเบอร์โทรข้างล่างคลิปนะครับ 092-535-7371 นะครับเบอร์โทรคิมหันนะครับ เหลืออยู่มาดู 28EN คันนี้รถอยู่กับคิมหันครับ270 ชั่วโมงนะครับ 28EN รถเล็กเข้าร่องอ้อยนะครับมีโรตารี่มาให้ด้วยนะครับราคาขายถูกอยู่ครับ 345,000 นะครับราคาตอนเป็นรถใหม่ 429,000 เลยนะครับ ก็ถูกอยู่นะครับถูกคันนี้อยู่กับคิมหันนะครับรีวิวไปแล้วด้วยนะครับรีวิวไปแล้วด้วย เรามาดูคันถัดไปครับ 5055E ครับ 2,107 ชั่วโมงนะครับ 5055E มีแต่ตัวรถเปล่านะครับ คันนี้ขายแพงไหมเนี่ยคันนี้ขายอยู่ที่ 517,000 นะครับ อันนี้น่าสนเหมือนกันครับอันนี้น่าสนเหมือนกันเป็นรถ แต่มัน 2,000 ชั่วโมงนะครับอ่ะตัวรถเปล่า ถ้ามีชุดดันหน้ามาด้วยแล้วก็ผานหลังมาด้วยสักตัวหนึ่งจะดีมากๆเลย นะครับเอาข้ามครับข้าม มาดู 65E คันนี้ครับตัวนี้ 1,558 ชั่วโมงตัวนี้สวยครับ 5065E 1,558 ชั่วโมงมีชุดดันดินหน้าผาน3นะครับ ราคาตั้งขายอยู่ที่ 609,000 ราคาตอนเป็นรถมือหนึ่งนี่ 1,045,000 เลยนะครับ 145,000 ตอนนี้เหลืออยู่ 609,000 รถใช้งานมาประมาณ 2 ปีนะครับ 1,558 ชั่วโมงชุดดันดิน่าผาน3กับ 5065E เดินหน้าถอยหลังไม่ต้องหยุดรถนะครับเป็นเทอร์โบด้วยนะครับตัวนี้น่าสนครับ เอามาดูคันนี้กันครับ505E เช่นกันครับมีแต่ตัวรถกับใบมีดนะครับ956ชั่วโมงตัวรถใบมีดขายอยู่ที่ 575,000 ฮะ956ชั่วโมงขายอยู่ที่ 575,000 ตัวรถใบมีดคันนี้รีบเลยครับ หารถใหญ่ๆอยู่นะคันนี้รีบเลย 5055E นะครับ ตัวรถใบมีด นะครับขายแค่ 575,000 นะครับ900กว่าชั่วโมงนะครับ เอาข้ามมาครับ 5045D คันนี้นะครับ1,064 ชั่วโมงมีชุดดันดินหน้าแล้วก็ผานพรวนนะครับ1,064 ชั่วโมงชุดดันดินหน้าผานพรวนขายแค่ 506,000 ครับ โอ้โหนะครับขายถูกนะครับคันนี้ขายแค่ 506,000 ตัวรถเป็นรถใหม่ๆเนี่ยขายอยู่ที่ 714,000 นะครับ45แรงคันนี้น่าสนครับ1,064 ชั่วโมง จะเร็วๆหน่อยนะครับหิวข้าวครับมาดู 5090E ครับคันนี้ตัวรถเปล่าๆนะครับ 1,425 ชั่วโมงนะครับ ขายฮะ 747,000 ก็ถูกสิครับคันนี้ถูกอยู่ครับ 1,425 ชั่วโมงตอนเป็นรถใหม่นี่ 1.2 ล้านนะครับ แต่ถ้าเป็นราคาปัจจุบันเนี่ย 1.3 ล้านครับตัวรถเปล่าๆนะครับ90แรงนะครับ ขายอยู่ที่แค่ 740,000ก็ถูกเลยแหละนะครับถูกอยู่ นะครับเอาเรามาดูคันนี้กัน 3036E คันนี้อยู่กับคิมหันครับ คันนี้ก็รีวิวไปแล้วนะครับมีชุดดันดินหน้า ผาน5โรตารี่นะครับ ราคาถูกกว่าคิมหันตั้งไว้อีกนะครับตอนนั้นราคายังไม่ออกมาคิมหันขาย 460,000 ตอนนี้เหลืออยู่ 437,000 นะครับส่วนลดเลยนะครับ 437,000 ไม่ซื้อตอนนี้จะซื้อตอนไหนครับ 3036E 500 กว่าชั่วโมงนะครับ588 ชั่วโมงนะครับไปดูรีวิวได้ครับสวยครับคันนี้นะครับสวยมาก สวยมาก ตอนเป็นมือหนึ่งเนี่ย 614,000 เลยนะครับก็ 620,000 นั่นแหละครับ ตอนเป็นมือหนึ่งเนี่ยแพงอยู่ตอนนี้เหลือแค่ 430,000 ลงมาเกือบ 200,000 นะครับลดแค่ 5,500 กว่าชั่วโมงนะครับมาดู 55E คันหนึ่งครับ 55E คันนี้นะครับ 55E คันนี้ 1,224 ชั่วโมงนะครับ 1,224 ชั่วโมงมีชุดดันดิน่าผานพรวน ราคาตั้งขายอยู่ที่ 621,000 นะครับ ราคาตอนเป็นรถใหม่นี่ 932,600 นะครับคันนี้ก็สวยอยู่นะครับคันนี้ก็สวยอยู่ที่ 620,000 นะครับ เดี๋ยวซื้อกับคิมหันเนี่ยราคาจะถูกกว่านี้ได้อีกนะครับ อ่ะ มาดู 5050D คันนี้กันนะครับ มีตัวรถกับใบมีดหน้านะครับ ตัวรถกับใบมีดหน้ากินข้าวก่อนสักคำ หิวครับนี่จะบ่าย 3แล้วยังไม่ข้าวยังไม่ตกถึงท้องเลย มีตัวรถกับใบมีดหน้า 1,219 ชั่วโมงนะครับ ราคาขายอยู่ที่ 517,500 แพงอยู่ครับคันนี้ แพงอยู่ ราคาตอนเป็นมือหนึ่ง 705,000 นะครับ เอาข้ามครับมาดูคันต่อไปครับ คันต่อไปครับ 5055E นะครับ ชุดดันดิน่าผาน6นะครับ785 ชั่วโมง785 ชั่วโมงครับ ชุดดันดิน่าแล้วก็ผานพรวน6ราคาตั้งขายอยู่ที่ 690,000 ครับผม 690,000เหลือสัก 600,000 เนี่ยน่าลุ้นอยู่ นะครับราคารวมเป็นรถมือหนึ่งอยู่ที่ 954,000 นะครับ785 ชั่วโมง อันนี้ชั่วโมงไม่เยอะครับ เอา มาดู 5050D อีกคันหนึ่งครับ คันนี้อยู่กับคิมหันครับเดี๋ยวจะรีวิวให้ชมนะครับ705 ชั่วโมงนะครับชุดดันดินหน้าผานพรวนโรตารี่นะครับ คันนี้สวยกิ๊บเลยนะครับ705 ชั่วโมงนะครับคันนี้อยู่กับคิมหันเองนี่แหละนะครับ 5050D 621,000 ครับราคาขายอยู่ที่ 621,000 ตอนเป็นมือหนึ่งเนี่ย 840,000 เลยนะครับ 841,000 เดี๋ยวรอชมรีวิวครับคันนี้สวย705 ชั่วโมงเอง ขาย 620,000อ้าวเงินสดก็ต่อรองได้เงินผ่อนก็ยังต่อรองได้ครับ ทักเข้ามาได้เลยครับเบอร์โทรข้างล่างคลิปนะครับเหลืออีก 3-4 คันจะได้กินข้าวละ 5050D คันนี้872 ชั่วโมงมีชุดดันดินหน้าอย่างเดียวครับ872 ชั่วโมงคันนี้ขายอยู่ที่ 563,500 872 ชั่วโมง ก็ถือว่าชั่วโมงก็ไม่เยอะแต่มันมีแต่ตัวรถกับใบมีดไง ถ้ามีผานหลังมาด้วยราคานี้มันน่าลุ้นอยู่แต่ถ้ามีแต่ตัวรถใบมีดเนี่ย สัก 530,000เนี่ย พอรับได้ครับพอรับได้ สัก 530,000หรือ 520,000นี่พอรับได้เลย นะครับ อ้าวไม่สวยก็คือไม่สวยครับแพงก็คือแพงครับคิมหันก็บอกตามตรง คันถัดไปครับ 5050D เช่นกันนะครับมีชุดดันดิน่า ผานพรวนจอบหมุนนะครับโรตารี่นะครับชุดดันดิน่าโรตารี่ รถไม่ขึ้นชั่วโมงนะครับไม่ทราบว่าชั่วโมงใช้งานมาเท่าไหร่นะครับขายอยู่ที่ 620,000นะครับ อยากทราบชั่วโมงการทำงานนี่แหละนะครับ ไม่ทราบชั่วโมงทำงาน ข้ามครับไม่ทราบชั่วโมงทำงานข้ามเลยมาดู 5090E นะครับ90แรงม้านะครับตัวรถเปล่าๆ279ชั่วโมง ขายอยู่ที่ 977,000 คันนี้ยังไม่น่าซื้อครับไปซื้อคัน 700,000 กว่าดีกว่านะครับคัน 740,000 นะครับคันนี้ยังไม่น่าซื้อ นะครับราคารถใหม่อยู่ที่ 1.2 ล้านนะครับไปซื้อคันนั้นดีกว่านะครับถ้าจะซื้อ 9090 5090E นะครับ90แรงนะครับคัน 740,000 นะครับ น่าซื้อกว่าเยอะนะครับเอาข้ามครับ มาดูคันสุดท้ายกันใช่ไหม คันสุดท้าย 5065E ครับ65แรงม้านะครับตัวนี้เลขชั่วโมง 1,211 ชั่วโมงนะครับ 1,211 ชั่วโมงก็ถือว่าไม่เยอะครับถือว่าโอเคเลยครับรถประมาณปีกว่าๆนะครับ ตัวนี้ 5065E คันนี้มีชุดดันดิน่าผาน3นะครับ ชุดดันดิน่าผาน3 690,000ครับราคา 690,000 ราคาตอนเป็นรถใหม่นี่ 959,000 นะครับ 1,211 ชั่วโมง 690,000 ต่อรองได้ครับ เดี๋ยวคิมหันจะขายสัก ถูกกว่านี้อยู่ <laughs> อ่ะโอเคครับคันสุดท้ายเรียบร้อยครับจบไปนะครับส่วนคลิปรีวิวต่างๆนะครับก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่รับชมเซลล์คิมหันผู้บ่าวจอนเดียนะครับ เดี๋ยววันนี้ขอตัวกินข้าวก่อนนะครับนี่ บ่าย 4 โมงกว่าแล้วครับยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยครับ ก็ไม่ค่อยมีเวลานะครับต้องขออภัยด้วยนะครับที่ location ถ่ายทำวันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนด้วยนะครับโอเคนะครับ ท่านใดนะครับที่สนใจรถไถจอห์นเดียร์นะครับมือ1มือ2นะครับรถเล็กรถใหญ่รถใหม่รถเก่านะครับเบอร์โทรข้างล่างคลิปนะครับ 092-535-7371 นะครับเดี๋ยววันนี้ คิมหันขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ